เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้กับผมพีทเช่นเคยนะครับมา วันนี้เราอยู่กันในส่วนของ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Dimension นะอ่า Anime Update Beach นะ เอ่อ ผมไปใส่ code มานะ code สามารถหาได้ใน part หนึ่งนะอ่าไม่ใช่ part หนึ่งอ่ะ อี พี หนึ่งนั่นแหละผมแจก เว็บไซต์เอาไว้ใส่ code อยู่ เข้าไปใส่ code ก็ได้เลย อ่าตอนนี้ผมก็สามารถซื้อได้ตัวละครได้แล้วนะ ตัวละครที่แนะนำให้ซื้อนี่จะเป็นตัวละครที่มัน ไม่สามารถหาจากด่านได้นะ เช่น เนี่ย หรือว่าเนี่ยแนะนำแค่สองตัวนี้นะ อันนี้ก็ก็ได้อยู่แต่อาวิกมันยาก โอ้ อ่าผมเลือกเมนนี้แล้วกัน แต่ ใช่แล้วครับแต่อ่าซื้อมาก่อนเราจะยังไม่ใช้นะอ่าตอนนี้เราจะใช้นี่ก่อน อ่าเขามีนามว่า อิชินิ มาเราจะเอาอิชินิไปลุยด่านกันก่อนนะครับอืม เอ่อ กูดาวแอคชั่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสักครู่นะ โอเคถอดใส่นี้เลย อัพอัพซะหน่อย โอ้ยไม่คุ้มเลยอะ ไปไปลุยกันต่อ เปิดอีเวนต์ เราถึงด่านไหนเอ่ยสิบเอ็ดอ่าไปกัน วู้ เฮ้ยสาย โอ้มาโอ้ด่านเปลี่ยนไปด้วยฮะ อืมปาด คลื่นดาบ แล้วก็หมุนตัวโอ้หมุนหมุนโกนี่เท่มาก ปรับใหม่แน่เลยอืม เท่สุดในบรรดาตัวธรรมดาแล้ว ตัว starter นะอืมอ๋อแนะนำให้ อิจิโกะก็ได้นะหรือเดกุอ่าลองสองตัวนี้ โอ้ยเกินนี้เลย อืม ไปเจอคลอสอืมสปินนิ่งสแลช แอะ ไปเลยนาโตะคุง ปาดไป อืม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  อ่าถ้าใครไม่รู้นะทำวิธีทำให้มันล็อกแบบนี้นะให้ มาตรง setting แล้วก็นี่นะ shift lock นี่ ตรงนี้เลย อ่าเราก็จะล็อกหน้าหน้าอย่างนี้ได้ ไปเลย cross cross over อืม หุย ตัวอันตรายสุดก็ ตัววิ่งไล่ตามนี่แหละไอตัวนี้มันหลบง่ายกว่า ไอตัวเอ่อล็อกเนี่ย <laughs> ภัยพิบัติระดับหิน มาเจอกับ ไททันเกาะ หลบ นี่ไง เดี๋ยวถอยมาก่อนถอยมาก่อน พี่อันติ เฮ้ยอันติเป็นกระบวนท่าน้ำ ฮะ อันติเป็นน้ำเฮ้ยอ่า หมุนตัว ต่อยต่อยต่อยไม่ฟันฟันฟันต่อยเฉย มีมีมีดาบแต่มีดาบแต่ไม่ต้อง ไม่ได้ใช้ดาบ อืม เฮ้ยคลอสอืมตอนนี้เดี๋ยวกลับไปเล่น Anime Adventure ก่อน อ่า อืม Dungeon Quest เนี่ยช่วงนี้มันยากมาก ขนาดมีของพร้อมนะ หรือต้องเป็นระดับม่วงหมดเลยตัวนี้โอ้ยเกินไป อืมต้องเล่นเป็นทีมนะจริง เพราะเอ่อถ้าเล่น Dungeon Quest เนี่ยเลือดมอนมันจะเพิ่มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาง่ายคือยิ่งไปเยอะยิ่งดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำ ไม่ได้เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพิ่มหนึ่งเท่านะเพิ่มแค่แค่ครึ่งเท่า ไปกันเยอะๆเองยิ่งดีเลย แต่ก็มันก็จะเอ่อเขาเรียกว่ามันก็จะนัวเกิน ตายตายกันบ่อย <laughs> ยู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  โหเท่มากเลยอิจิโกะ อืม ตีกันมาสองนาทีแล้วเนี่ย อืม ท่าหนึ่งดีมาก อืมถึงจะเบาแต่ก็ดี นี่เรียบร้อย โอ้โหมาละ วู้ฮู้ What อืม หมุนตัวปาดหนอง อืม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  เข้มเข้มดิเข้มเข้มนี่อย่าฟันให้ตึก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  อืมอืมอืม เรียบร้อยมา เกิดตรงไหนโอ้เกิดตรงนี้ โอ้โอ้โอ้โดนต่อยโดนต่อยโอ้โอ้ โดนนัวโดนนัว เมลีไททัน ตรงตัว อ่าตรงนี้ไม่มานะปาดไป ตามมา อย่า เอาเลยคอสเล่นเล่นทุกอย่าง เหลือตัวใหญ่เหลือตัวใหญ่ อืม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  ว้า ตายตายเออ มา teleport เจอกับไททัน ยี่สิบเมตร อืม หมุนตัว โอ้โหระเบิด ระเบิดปรมาณู ทำนี้ด้วย แต่ถ้าทำนี้ได้ด้วยโอเคแต่เนี้ยทำได้ ระบายความร้อนอืม อืมโอ้ยเจโกเท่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 สุดละธรรมดาสตาร์เตอร์ อิจินิสิเอออิจินิ อืม ก็ฟันไปเรื่อยๆนะอืม น่าเสียดายเกมนี้กดค้างไม่ได้ปวดนิ้วหน่อย อืมอืม dungeon เนี่ย dungeon โห dungeon quest นี่อาจจะต้องทำเป็นสามสี่ part เลยนะนะต่อต่อด่านเดียวเนี่ย เฮ้ยเกมมัน มันเล่นยากอะ ตอนนี้ อืม ตาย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 อืมอืมอืม หมดตัว อืม ถ้าคอนี่ดูธรรมดาสุดละ <laughs> แต่ก็ถือว่าแรง อืม เฮ้ยคอสเอ้ยไม่ใช่คอสสแลช อืมอืมอืม ต้องมีร่างอเวกแล้วแหละนะจังหวะนี้อิชินี่เนี่ย อืม ใครชอบอนิเมะเรื่องอะไรในเกมนี้มั่งก็ อืมมาพูดคุยกันคอมเมนต์พูดคุยกันอ้า คอมเมนต์พูดคุยกันได้ รู้สึกตัวอีเวนต์นารูโตะนี่จะเก่งมากเลยนะ แต่หายากอะ โอกาสตอบนี่ ศูนย์จุดศูนย์สอง <laughs> อ่าโอเค ฟึบ อืมนี่ระดับม่วง ถือว่าดีถือว่าดี อ่าตอนนี้เราก็ ใส่ได้แล้วนะอ่าอ่านก่อน Critical Chance เอ็กซ์ พี ออกไป โอเค อ่าพอพอใช้ได้อยู่ อืมนี่ Critical Chance นี่ดี โอเค มาใส่ ใส่บอกกันอืม อันนี้ก็เป็น นี่อิจินิ โอ้มาละนี่หน้าตาเข้มมาเลย อ่าเราจะใส่เป็น อยากได้ costume มากเลยตอนนี้ เอาไซบอก ใครใช้พลังไซบอกดีโอ้ยทำไมมันใส่ชุดนี้เนี่ย <laughs> แต่ละคน limited อืมต้องหาเก็บ พวกนี้อย่าเพิ่งซื้อนะซื้อพวก limited ก่อน โอ้นี่มันโทโทชิโบ โอ้โห ไม่ไม่ดีนี้เราจะไม่เติม อันนี้ไม่ได้เติมนะอันนี้ code ไป ลุยกันต่อ พี่ด่านพี่ด่าน ยังเชียบ อืม Teleportation อ่าโอเค มาได้เพลงละ อืม ทำอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้ต่อย รวมมัดโอลมาน อย่าล็อกเก็ตอืม ยิงยิงไฟเข้าไป ระบายความร้อนอืม โหที่ตัวพันหกตัวพันหกเนี่ย อืมถือว่าหืดขึ้นคออยู่ ล็อกเก็ต อืม อุ้ยแรงแรงแรง ตายซะ อืม อืมอืม ล็อกเก็ต อืม เดี๋ยวสิบสี่ อ่า เอาสักสามตาแล้วกันด่านใหม่ค่อยเอาไว้ คลิปหน้า อืมเฮ้ย ปล่อยพลัง เฮ้ยหนีเลยไม่เลยฮะ อืมนัวเข้าไป เฮ้ยที่กูไม่โดน อืมอืมเอาเออเรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะยิงไป อืม หมัดเหล็ก ล็อกเก็ต อย่า พี่โอ้ยโอ้ยอ่ะ อืมอืม เฮ้ยแช่แช่ตีนเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่คุ้ม อืมล็อกเก็ตก็พอ โอ <gasps> เค อืมอืมอืม อ่ามาต่อมา เฮ้ย อืม ไม่อยากเจอล็อกเก็ตหน่อยอืมอุ้ยแรงแรงแรง ชอบชอบชอบมาก วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ผู้หญิงวิ่งเร็วมากเลย อย่าอืม นัดเดียวพอนะบอกเลย ฮ่า ฮะ ฮะ เหลือแค่เงินเลย โอ้โห ไม่ได้การละ กล้าม ล่ำมากไหมฮะ ไปได้ทันทีไม่ต้องล่ำเลย อืม นี่ไง โอ้ อืม ตึงตึงตึง อืม อย่า อืมเน้นเน้น ยิงเข้าไป โอ้ปุ่มเก่งมากเลย อ่าจีจีเอ่อถ้าจำไม่จีนอตนะ อ่า จีนอตจีนอตไซบล็อกอืม มาจะมีการรีเมคใหม่ในอนาคตแบบเกือบทุกตัว เกมปรับใหม่ <laughs> เอออันนี้ผมชอบพอในเจนเควนะเกมนี้ หุ้ย อืม อย่า หุ้ย อ่าฮะรอดรอดรอด โอ้แย่ละ โอ้เออ ผิดทางผิดทาง เฮ้ยล็อกเก็ตถึงไหมอือหืออย่างไกล จบแค่นี้แล้วนะ ตุ่ม อืม อ่าเอ่อไม่ค่อยดีฮะ โหเลื่อนได้แปลว่าได้มาก โอ้โหจะได้ของมากขนาดไหนเนี่ย ไปกลับกัน ฮู้ฮู้ มา ยิงไฟไป เปลี่ยนการ์ดมาแล้วเปลี่ยนการ์ดมาแล้วการ์ดเขียวเมื่อกี้ดีมาก ได้เอ่อ critical damage อืม damage อืม อืมแต่ critical chance โอเคนะถ้าถ้าไม่มีโอกาสคีนี่ มันก็ตีไม่คี อืม เข้มเข้ม ตายซะ อืมอย่างไวอะเปลี่ยนการ เฮ้ย นี่ไงหลบ อืม ยิงเข้าไป โอ้ทีเดียวเกือบครึ่งหลอด อ่ะ เฮ้ย หลบได้ Rocket Launcher อืม อืมอืม พ่นไฟพ่นไฟ <laughs> ฟูฟู เฮ้ยเวลสิบหกได้ไหม เวลสิบหกได้ก็ดีนะ โอ้โอ้ ไม่ไง อืมอืม <laughs> มามันทำไงเนี่ยซุปเอ่อ super dash อ่าได้ละได้ละ โอ้ยต้องกดแบบอืม ใส่ใส่มันเข้าไปใส่สาวมันเข้าไปอืม เรียบร้อย นี่ไง อืม นี่ อือฮึ นี่ไง อืม บุ่ม ว่าไงเจี๊ย บุ่ม อืม มาเลยโอ้โหเลือดสองเท่าเลย โอ้โหระเบิดนี่มันยิ่งใหญ่มากวันช็อตแน่เลย <laughs> ตีเข้าไป อืม เฮ้ย rocket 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 อ่าได้อยู่ได้อยู่ อืม skill มาแต่สอง skill นะ อืมอืม อย่า อืมอืม rocket อุ้ยอ่า อุ้ยอ่าหลบได้ บุ่ม สามวัดเข้าไป มาปิดฉากด้วย อืมพลังขึ้นเต่า <laughs> วู้ฮู้ได้ได้ของแรก อ่าดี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  มาเราปิดคลิปกัน
คุณสร้างทีม ได้มีสถาปนิกมาช่วยงานอีกสองคน
อ่า เรา ปลดก็ได้นะ อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร damage เพิ่มอย่างน้อย อ่าโอเคเฮ้ยไหนของใหม่ นี่มินิ อ่าไททันเกาะโอ้โหคิดเข้า damage ระดับทอง ของจริง โห อี เอ็กซ์ พี แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เงี้ย เป็นไง อ่ะ เอาละก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่า เป็นกำลังใจให้ผมนะ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ อืม เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยคณะ คณะมีผ้าคลุม อย่างเท่ ไป แค่นี้นะ ไปละ บาย อืม อ่า